3 ผู้บริหาร TIP Med Roof ผู้นำด้านการผลิตจำหน่ายแผ่นเหล็กแปรรูปครบวงจร ประสบการณ์กว่า 20 ปี นำผลงานที่โดดเด่นเข้าร่วมโชว์ในงานสถาปนิก 67 ที่เมืองทองธานีค่ะ งานสถาปนิก 67 จัดขึ้นภายใต้แนวคิด Collective Language สัมผัสสถาปัตยกรรมในภูมิภาคเอเชียที่หลากหลาย ผ่านนิทรรศการ พร้อมเชื่อมโยงผู้คนด้วยภาษาของงานออกแบบที่ไร้ขอบเขต โดยคุณกิตติคุณเตชะภกาพงศ์คุณชัชดา เตชะภกาพงศ์และคุณกิติพัฒน์เตชะภกาพงศ์สามผู้บริหารบริษัท TIP Med Roof ผู้นำการผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์แผ่นเหล็กแปรรูปครบวงจร โชว์ผลงานรางวัลชนะเลิศ การประกวดออกแบบอาคารยอดเยี่ยม BlueScope Design Award 2023 กับผลงาน Foundry Royal Thai Naval Dockyard หมวดอาคารไม่พาณิชยกรรม หรือ Non-Commercial Building โรงหล่อหลอมและไม้แบบของกรมโยธาทหารเรือ เป็นรางวัลที่การันตีด้านออกแบบและการติดตั้งที่สร้างความเชื่อมั่น ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้า ด้วยคุณภาพและประสบการณ์กว่า 20 ปี ผ่านกระบวนการการผลิตที่พิถีพิถัน ด้วยเครื่องจักรที่ทันสมัย ล้ำหน้าด้วยเทคโนโลยีชั้นสูงจากต่างประเทศ ดูแลการประเมินหน้างาน ให้การปรึกษาจากวิศวกร เฉพาะพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลสำหรับผู้ที่ดูผ่านรายการประเด็นเด่นสุดสัปดาห์ 99 รางวัล โดยงานนี้จัดขึ้นตั้งแต่วันที่ 30 เมษายน ถึงวันที่ 5 พฤษภาคมนี้ ที่อาคาร Challenger Hall 1-3 ศูนย์แสดงสินค้าและการประชุม Impact เมืองทองธานี บูธหมายเลข L106
ก็ทางบริษัท TAP Med Roof นะครับเป็นบริษัทหลังคา Metal Sheet ที่อยู่คู่กับคนไทยเนี่ยมามากกว่า 20 ปีนะครับ แล้วก็คือเรามีประสบการณ์ทั้งทีมงานที่มาทำงานเนี่ย ประสบการณ์มากกว่า 10 ปี up ทั้งนั้น แล้วก็ ทีมช่างที่เป็นทีมงานหลังคาโดยเฉพาะ แล้วก็ได้มาตรฐานในการติดตั้งครับ
ที่จะดูในเรื่องของมาตรฐานในการควบคุมคุณภาพในการผลิตและการทำงานค่ะ เพื่อที่จะส่งต่อผลิตภัณฑ์ที่ดีที่ได้คุณภาพถึงลูกค้าทุกๆคนนะคะ ตัวคุณสมบัติของตัวผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เราก็เลือกใช้ของที่มีคุณภาพค่ะ ก็เลยทำให้เราได้รับการรับประกันของผลิตภัณฑ์ของเรามากกว่า 30 ปีเลยทีเดียวค่ะ
ตัวบริษัทของเรานะครับก็ชื่อบริษัท TAP Med Roof นะครับเป็นโรงงานหลังคาเหล็กนะครับ บริษัทเราเนี่ยตั้งมาอยู่ยาวนานกว่า 30 ปี แล้วก็ มีประสบการณ์แล้วก็ ผู้เชี่ยวชาญในทีมของเราเนี่ย รับรองว่าดีแน่นอนเลยครับสำหรับลูกค้าที่ เป็นแฟนรายการนะครับก็เราก็มีโปรโมชั่นที่ให้ทางลูกค้าเหมือนกัน ถ้าเกิดลูกค้าคนไหนที่ทักเข้ามาทางแล้วก็แคปหน้าจอที่เป็นผ่านรายการนี้มาให้ทางทีมแอดมินดู เราก็จะได้รับสิทธิ์ตัวนี้เหมือนกัน แต่ว่าให้ลูกค้ารีบทักมานะครับและสิทธิ์ตัวนี้จะมีจำนวนจำกัดนะครับ ในบูธตอนนี้ที่เราจัดรายการอยู่ครับก็คือจะอยู่ที่เมืองทองนะครับ จัดวันที่ 30 ถึงวันที่ 5 พฤษภา ถ้าเกิดใครมีเวลาว่างก็คือเราก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชม แล้วก็ดูผลิตภัณฑ์ของเราได้เหมือนกันครับ